นะคะเป็นกลุ่มบ้านของ บ้านหนองปลือค่ะจะมีประชากรอยู่ประมาณ20กว่าหลังคาเรือน คือ จะมีฟาร์มไก่เข้ามาก่อสร้างพื้นที่ด้านหลังของบ้านนะคะ คือจุดนี้ก็จะมีบ่อน้ำของประปาหมู่บ้านด้วย ที่จะต้องได้รับผลกระทบในภายภาคหน้า แล้วก็มันใกล้ใกล้กับกลุ่มบ้านคนเกินไปใกล้กับแหล่งชุมชนเกินไปแล้วก็ปัญหากลัวที่สุดคือเรื่องกลิ่นเรื่องแมลงวัน แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 นี่ต้องมีแน่ๆ ค่ะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ให้ ผู้ใหญ่เขาช่วยพิจารณาด้วยถึงความเดือดร้อนของกลุ่มบ้านเล็กๆซึ่งจะ เล็กกว่ากลุ่มบ้านใหญ่ซึ่งจะมีความห่างไปอีกสัก 2-3 กิโลนี่จากกลุ่มบ้านใหญ่ของกลุ่มบ้านหมู่ 3นะคะ คือของเรามีแค่20กว่าหลังคาเรือน แต่ประชากรอาจจะไม่มากแต่เราก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
จะทำยังไง
ก็เราต้องฟังจากเสียงการประชาคมก่อน ว่าจะยังไง
วันนี้มีการประชาคม
ใช่ค่ะวันนี้มีการประชาคม เริ่ม 9 โมงเป็นต้นไปที่
มีประชาชนสักกี่คนครับที่คิดว่าจะไปประชาคม
น่าจะ สัก100 กว่าได้ตอนนี้ก็เห็นประชาชนมากันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ทั้งหมู่บ้านมีกี่คนครับ
ชาวบ้าน ก็หมู่บ้านก็ประชาก็น่าจะ400-500 คนก็ได้ประมาณนี้ว่าตอนนี้เป็นวันธรรมดาด้วยร้องตามสิทธิ์ของเราแค่นั้นเอง
ก็คือมาสร้างฟาร์มหลังบ้านเราถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากให้ประชาชนได้รับมลพิษมลภาวะ เพราะจริงๆแล้วฟาร์มหมูฟาร์มอะไรก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว
ใช่ เยอะแล้วค่ะรอบบริเวณนี้คือฟาร์มหมูฟาร์มไก่นี่เยอะแล้วค่ะ
เป็นตำบลฟาร์มได้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะตำบลฟาร์มนะคะ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้ลงมาดูแลพื้นที่หน่อยว่า ตอนนี้สระขวัญเราเฉพาะโซนนี้นะคะ มีฟาร์มไก่ฟาร์มหมูเยอะแล้วอยากให้มาดูหน่อยว่าประชาชนเขาได้รับความเดือดร้อนไหม แล้วก็ มาดูพื้นที่จริงๆว่าเขาเป็นยังไงคนที่ได้รับผลกระทบที่เขามาสร้างกันแล้วอ่ะมันเป็นยังไงบ้างไม่ใช่บอกคุณนั่งอยู่แต่โต๊ะทำงาน คุณเซ็นเอกสารอย่างเดียวคุณโดยที่คุณไม่ดูอะไรเลย อันนี้ฝากไปด้วยนะคะ
อันนี้ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ใช่ฝากถึงนายกนะ
ไม่อะค่ะ <laughs> นายกลุงตู่แล้วคะฝากได้ก็ดีนะคะลุงตู่ค่ะ